ทุกท่านจะได้รับชมการแสดงจินตลีลาจากนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ ซึ่งมาในชุดการแสดงที่มีชื่อว่า The Great Way to เป็นการแสดงรูปแบบ Contemporary Dance ที่สื่อสารถึงความสำเร็จขององค์กรด้วยการต่อสู้ฟันฝ่าและร่วมมือกันอย่างสามัคคีค่ะ
ครับควบคุมการแสดงโดยอาจารย์สุพจน์จูกลิ่นนะครับจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับทุกท่านพร้อมไหมครับสำหรับรับชมการแสดงครับ ฝั่งนี้พร้อมไหมครับ ด้านหน้าพร้อมไหมครับ เชิญทุกท่านครับรับชมการแสดงจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ
และรับชมได้เลยค่ะ
ถิ่นรักทักษิณเชื่อมดินแดนไกลให้ใจเรารวมกันเป็นหนึ่งกลิ่นพยอมหอมติดตรึงไม่มีสางไม่จางโรยรา และในเวลาปาริชาติบานประการเห็นเป็นสีแดงจ้าหมู่มวลดอกไม้เด่นตาดำรงเด่นเป็นสัญลักษณ์มิ่งเมืองเรืองรุ่งพัทลุงแดนวัน รอยรวมผูกพันความรักประจักษ์ยืนนาน สงขลาคือถิ่นแผ่นดิน โบราณเดินนานสืบทอดสร้างสรรค์แหล่งภูมิปัญญา เด่นงามประการริ้วธงนำชัย แต่เผ่า แห่งใจแม่นในวิชา มองไกล ด้วยภูมิปัญญา นั่นคือ สีฟ้าเกรียงไกร รักเกียรติศักดิ์แห่งเรา ยึดเอาแสงธรรมนำใจ จะเทิดทูนไว้ให้ไทย ยืนยง แม้เราผูกใจรวมกัน สถาบันเดินนานดำรง ยิ่งยงอยู่คงคู่แดนแผ่นดิน
เด่นงามตระการริ้วธงนำชัยแทบเผ่าแทนใจแม่นในวิชา มุ่งมองการไกล ด้วยภูมิปัญญา นั่นคือสีฟ้าเกรียงไกร
รักเกียรติศักดิ์แห่งเรา ยึดเอาแสงธรรมนำใจ จะเทิดทูนไว้ให้ไทย ยืนยง แม้เราผูกใจร่วมกัน สถาบันเดินนานดำรงยิ่งยงอยู่คงคู่แดนแผ่นดิน